สวัสดีวันนี้จะมาเล่นเกมdudetheftwarsนะ แต่วันนี้แปลกๆ วันนี้ผมจะมาเล่น map Multiplayer นะ ซึ่งมันเป็นเกมยิงกันนะ จะเป็นการยิงกัน สามารถปรับอะไรได้ด้วยนี่ ปรับชึบประมาณนี้ เท่าเดิม ลองเล่นดู โห เอานี้ดีกว่า ชึบ แบบนี้นะ แบบนี้ แบบนี้ ถ้าใครอยากเล่น map ไหนก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวจะไปเล่น เฮ้ย เรามาเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้เราทีมสีฟ้า เราทีมสีฟ้า อีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกได้ด้วยนะ เอ้ยนู่นนู่นนู่น นี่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  เอ้ย นายไม่ตายเหรอ เราก็ไม่ตายเหมือนกัน เพราะนายไม่เห็นเรา เอ๊ะเขาไปไหนแล้ว อ๋อตายไปแล้วนี่ นั่นทีมแดงทีมแดง ยิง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 โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด อ้าวเขาตายเอ้ยเขายังไม่ตาย เออซ้ำศพซ้ำศพ โอ้โนโนเต็มเลย ทีมสีแดงเต็มเลย ยิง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  เราต้องช่วยเพื่อน เอ้าเพื่อนตาย เพื่อนเพื่อนมาช่วยเร็ว คนนั้นเขายิงเพื่อนเราตายหมดเลย ไม่เราไม่เคยยิงคนตายสักคนเลยเนี่ย โอเค ไม่ได้นี่ไงนี่ไง เย้ฆ่าไปหนึ่งคน อีไม่น่านี่น่า ไม่ยิงยิงบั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 งเย้ตายสองคิว เฮ้ยเฮ้ยคนนี้มีมีดอ่ะ เฮ้เฮ้ เฮ้ยเราที่สอง ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ เราที่สอง โอเคเรามีโอกาสจะชนะ ไปที่หนึ่ง เอ้ยใครยิงใครยิง นู่นนู่นนู่นนี่ไงนี่ไง มา เขามีปืนกลน่ะ ผมไม่ใช่เอเค เฮ้ยไม่ใช่ปืนกลเขามีปืนพกเราก็เอาปืนพก ปืนพกแรงมากเลยเนี่ย เอ้ย เอ้ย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 อ้า ไม่ใช่ปืนพกดูผิดนี่มันปืน อะไรไม่รู้ สีแดงชอบอยู่ตรงนู้น นู่นไงนู่นไงเพื่อนเราไฟอยู่ เพื่อนเราตีอยู่ เอ๊ะ เดะ เดะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแล้วแบบ แล้วใครมาเปิดเพลงตอนนี้เนี่ยตรงนั้นน่ะ เฮ้ย นี่มาเปิดเพลงอยู่ตรงนี้ปิดก่อนปิดก่อน ปิดไม่ได้ด้วย เอ้ยนี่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 ไม่ยิงยิงไม่ยิง ย้ายได้อีกหนึ่งคิว สีแดงอยู่ตรงนู้นเพื่อน นู่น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  เราเห็นอยู่ ตรงนู้นนี่ยิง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  เอ้ยใครยิงตรงนั้นไง โอ้โห แล้วใครจะไม่เห็นเนี่ยดำขนาดนี้ โหพี่ดำ เอ้ยนู่นนู่นพี่ดำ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 นี่ยิงพี่ดำก่อนเลยตัวปัญหาอะไรเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น ไปนู่นแล้วไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นสีดำด้วยก็หายากเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นไร เพื่อนเราเป็นไรเนี่ย อ๋อเขานอนได้นี่ เอ้ยเอ้ย ปืน แบบทิ้งปืนเหรอ นี่เราใช้หมัด เราใช้หมัดก็ได้เอ้ย โอ้ อุ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าใช้หมัดเพื่อนนายขี้โกงมากเลย เราไม่ถูกกับหมัดเอ้ยนี่นี่นี่เราไม่ถูกกับของระยะประชิด เอ้ยดิไอ้ดำเอ้ยไอ้ดำตายแล้วว้าเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ มีดำแล้วก็ต้องมีเหลือง เฮ้ยเรา6 คิวแล้วนี่ที่6เราที่6มีโอกาสที่เป็นหนึ่งเอ้ย ตัวปัญหาเลยตัวนี้พี่ดำพี่ดำมานี่ เอ้ย ใครไม่มองเห็นเนี่ยอ๋อนี่ไง7 คิว นี่ยิงยิงยืนนิ่งแบบนี้ก็จังยิง ขี้โกงเพื่อน เราไม่ถูกกับระยะประชิดเพื่อจะเอาของระยะประชิดมาทำไม นั่นนู่นนู่นนู่นเห็นอยู่ เพื่อนยิงแล้ว เรายิงไม่โดนเลยเนี่ย ฟึบ รีบเดินไปรีบเดินไป เดี๋ยวเขาตายกันหมด เพื่อนไม่ไปสู้เหรอ ตัวนู้นมีเยอะเลยนะ โอ้นู่นนู่นออกมาแล้วออกมาแล้ว ในพุ่มไม้ในพุ่มไม้นี่นี่นี่เดี๋ยวยิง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  คิดว่าไม่เห็นเหรอ นี่อยู่ตรงนี้ เฮ้ย RPG RPG อยากได้เก็บยังไงเนี่ยเฮ้ย อะไรใครยิง ใครยิงโอ้นู่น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  ยิงยิงยิงไหน9 คิวแล้ว เออเออเออไหนอะโอ้ยอยู่นู่น ไม่อยู่นู่นสองคนเลย เราจะสังเกตทีมได้บนหัวนะ เออเอออันนี้นี่เดินมาใกล้ทำไม ไอของระยะประชิดนี่ผมกลัวมากเลย เออเอ้ยปืนอะไรเนี่ยอยากได้ปืนนี้อ่ะ RPG เก็บได้ไหมเนี่ย เออแต่เราสามารถเต้นได้ โห เกรียนสุด เราก็มีหมัดนะเนี่ย นู่นนู่นนู่นนี่ เออแล้วที่สองว้ยมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง เพราะเราปิดเสียงอยู่ เดี๋ยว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 เอาเพื่อนเรา เพื่อนเรา ไม่ใช่ศัตรู ใครวิ่งอย่างโน้นเอาเพื่อนเรา สงสัยคนมากเลยเนี่ยมันมองไม่เห็น มองไม่เห็นชื่อ ต้นไม้บังเออเดี๋ยวข้างหลัง นี่ไง อย่ามาตายแล้ว เพื่อนเพื่อนเขายิงเองเราไม่ได้ยิงเลยเนี่ย เออเออนี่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 ตายไปอีกหนึ่งคน13 คิวว้ายมาได้ไงเนี่ยมาได้ไง ตกใจหมดเลยเฮ้ยนี่นี่อ่ะโอเค เออนู่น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 โหยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย ไปนู่นแล้ว ก็หลบเก่ง ชึบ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 ยิงไปก่อนมองไม่โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นละชึบอืออืออือนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เพื่อนนายมองไม่เห็นเหรอ นี่ยิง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 เออ เย้ เราชนะ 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 เราชนะแฮ่โอเค คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย วันนี้ bye bye เพราะว่าเราได้ตั้งที่สองเลยนะ ไม่ธรรมดา เราได้ตั้งที่สอง